แม่นเสียงอีหยังมาเนาะบัดนี้พี่น้อง ไปจอบเบิ่งกันนะ
นานให้มันสุขใจต้องขออภัยเด้อค่ะแม่ยาอย่าให้อย่าด่า
อ้าวแม่นหยังมานั่นน่ะ โอ้ยหมอลำสัญจรพี่น้อง
นินทาลูกไผ่ ขอมีสุขใจ
คือมาแต่เช้าแท
สักวันเถิดนาจะรักลูกผัว้
้ โอ ยมาแต่เช้าคักแน่
ตลอดเวลาเพียงแต่ขอมา
มาแล้วมาแล้วมาเบิ่ง
ผ่อนคลายผ่อนคลาย
เป็นผู้หญิงกับลูกเตี่ย
ทำงานลายๆไม่ตายแน่ๆมันมีทางแก้ก็คือสุขสันต์
อ้าวหมอลำสัญจรครอบครัวพี่น้อง มาแล้วมาแล้ว
ยกก่อนสเปะ
เอา
จังคอยออกอาการซุมผัวมือนำกัน
เอา เอา
มาเด้อมามวน โอ้ยกำลังสิร้องเพลงจักผู้ใดโทรมา
เอา
ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะ
ผู้ใดโทรมารับแม่ รับแม่รับแม่ โอ้มาหลายคนแท้ตั้ง3ชีวิต
ฮัลโหลค่ะขอบคุณขอบคุณหลายๆนะคะคุณพ่อคุณแม่เนาะ จ้า
หมอลำค่ะรับโทรศัพท์อยู่พี่น้อง
จ้า เบิ่งกันแรกกันนี่ค่ะขอบคุณขอบคุณค่ะร้องเพลงก่อนค่ะ
ร้องเพลงก่อนสั่นหมอลำพี่น้อง อ้าวเอายาวต่อ ยาวต่อยาวต่อ ยาวต่อยาวต่อมาจากบ้านใดเนาะ มาจากบ้านใดเนาะ
เนาะ
มาจากบ้านใดเนาะหมอลำมาจากบ้านใดเนาะจ้าเนาะ
มาจากบ้านดงลานเนาะค่ะหมู่เก่าเนาะอำเภอสีชมพูจังหวัดขอนแก่น
อ๋อมาจากดงลาน
หมอลำเพราะว่า หมอลำขอเข่านะคะเนาะ
บ่มีข้าวเอาเงินให้ได้บ่
จ้าได้จ้า ว่าดีกับฝนตก พักกันเช่าอยู่วัดเนาะ มาสองสามคนลูกหลานนี่แหละเนาะค่ะมีผู้ใดมานำเอารถมอเตอร์ไซค์พ่วงมาเนาะค่ะ โลภหาคามานอมบุญคุณผู้ลำเลิศคนประเสริฐแก่ผู้ให้
เสียงดีให้
ภาลาได้แก่ผู้ทาน
หมอลำเสียงดีดี
พวกลูกหลานพากันออกจากบ้านชวนพวกหมู่มาลำคอ เอาเสียงเพลงเสียงลำแลกเข้าสารประทาน
มากับลูกหมอลำมากับลูกพี่น้องมึงดูโอ้
มีแนวใดปันบางเป็นรางวัล
มีแต่ลูกมีแต่เด็กน้อย
นิดหน่อย คุณแม่เอ้ยอย่าได้ทิ้งอย่าได้ปล่อยถือเป็นพี่น้องไก่เที่ยวยืยอมยาม
เสียงม่วนให้
ตกยามมือเจ้าลูกหลานย่างหาพอ มีแนวใดให้แบ่งปันกันบ้าง
หมอลำขอ
เป็นข้าวสารเงินใจ หรือแนวกินเที่ยงตอน
เอาน้ำไม้ไว้เพิ่นเด้อบัวเอ้ย
เป็นของฝากพอเล็กน้อย พ ได้ขอบพระคุณ ด้วยผลบุญเทื่อนี้ ครอบครัวท่านจงสุขีสวัสดีเด้อคุณอาย ยายอยู่ทางพุ้น เป็นบุญคุณของคุณท่าน สถานทานให้แก่แฟน เช้านี้แลงให้เจ้าเลี้ยงลูกเต้า
เฮือนหลังนี้เพิ่นอยู่บ่น้อ เอามาให้เพิ่นเด้อ
เจ้าจงเจริญนะแม่เอ๋ย
ขอบคุณทุกการรับชม
ขอบคุณหลายๆ นะคะ คุณแม่